พ่อใหญ่จัดเปิดล้อลบมาหลายเด้อค่ะ เราไป เรียนรู้วิชาการใส่ชีวิตอยู่ร้อยเอ็ดกับตาทองมาเด้อค่ะ สนุกไหมลูก ลูกครับ ตั้งแต่ลบมานี่ก็บ่ค่อยปากกับแม่เด้อค่ะ บ่ค่อยเว้า โทรไปกะ บ่อยากให้แม่โทรไปเด้อบอกถามแม่ว่า แม่โทรมาทำไมเนี่ยเขาว่า สวัสดีครับก่อนลูก เออเป็นบ่าวแล้วกะบ่ค่อยอันนี้เด้อมึงใส่เกิบอีนีบ นี่เพิ่งตื่นใช่ไหม เพิ่งตื่นใช่ไหมครับ เพิ่งตื่นนะคะมาจากเฮือนตาทอง เอ้ยเอ้ยมึงหน้าตายังมอมแมมยะพี่น้องยะ เอ้ยหน้าตายังมอมแมมเอ้ยเป็นบ่าวล่ะ เขินเขินยะอ่ะสวัสดีครับให้แม่ก่อน อุ้ยดำหมดเลยเอาทำดีๆลุกขึ้นสวัสดีครับดีๆ ไปไหนมา
ไปเบื้องตะทางไหม
เราไปเล่นกับตาทองไหนน้องจัดนั่งรถไปที่ไหนมานะครับไปจังหวัดอะไรนะ
ไปจังหวัดคน
จังหวัดคนจัดไปร้อยเอ็ดมาใช่ไหมลูก ไปทำอะไรที่ร้อยเอ็ดครับ ไปทำอะไรครับ
ไม่ ไปบอดป่าเลย
อ๋อเหรอได้ปลาเยอะไหมอ่ะ
อืม เด้อ
เยอะ อร่อยไหมครับ อืมหลังจากนี้เฮาสิเดินทางไปหาตาทองเด้อค่ะพี่น้อง นี่ยังเกาะ
ไปหาตาทอง
มันปั่นตาละกะละลานไปไม่ได้หรอกบอกกับป้าทอง มันจะปั่นไปได้ยังไงรถมันเยอะรถคันใหญ่ๆน่ะ
อะไร
กินนมอะไร
อ่ะ
นมอะไรเรื่องนมอะไร หืม จะปั่นจักรยาน เอา
มันแบบนี้
เอา
ทำไมมัน
พอเอาสองล้อออกกะขี่บ่ได้ ทรงโตบ่ทันได้ ซ่อมอีกล่ะสิซ่อมอีกล่ะ ไปไปขึ้นรถไปหาตาสูไปแม่ไปหาพี่อิงแล้ว
ที่มันเป็นแบบนี้
นี่คือโชคอันนั้นเด้อพี่น้องดอกดกดก ปีที่แล้วถ้าไผเบิ่งคลิปก็สิเห็นเด้อค่ะว่า บักม่วงต้นนี้หลายแห้งดกแห้ง นี่ค่ะกำลังออกดอก นี่ก็ได้กินเบิดปีละค่ะต้นบักม่วงต้นนี้ เอามาเร็วลูกพี่ ไป มาได้แล้วครับลูกพี่
นี่แน่
ไปแล้วพี่น้องมาผอตาพอดีแล้วขึ้นรถไปกับตาจ่อย
เอ้าอิหยังวะ กับหมูพี่น้อง โอ้ my god อืม อืม พี่น้อง บอกว่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้และอิงก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังต้องเห็ดหนาขี้โคโนเนะนำกินส้มตำไหมลูก
เบะ
มันเป็ด อืม มันกามยะอีคือกามใหญ่แท้เอ้ยอ่ะปิดคลิปให้แม่หน่อย แล้วเจอกันใหม่ครับ พูดสิ
เป็นไงครับ
ขอบคุณที่ติดตามจัสเปอร์นะครับ
เกิดการจะเบอร์ครับ
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ
เออ